สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะคะ ตัวเลขก็ ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ ในเลขในสวนธรรมนะคะ แต่ว่าสาวดำมาย้ำ เอฟ ซี ขอบอกย้ำ เอฟ ซี นะคะ ว่า เลขแม่ย่าไพรีนะคะ เลขแม่ย่าไพรีนะคะ ท่านให้มา ศูนย์หกเจ็ด นะคะ ศูนย์หกเจ็ด แล้วก็ ศูนย์สามแปด นะคะ ก็ได้มาเมื่อคืนนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เลขตัวเลขของแม่ย่าไพรีนะคะ ศูนย์หกเจ็ด แล้วก็ ศูนย์สามแปด ค่ะ เลขล่างท่านให้ สามเก้า นะคะ สาวดำมีธุระด่วนนะคะ ที่จะต้อง อ่าไปทำให้เสร็จนะคะ ก็มาตั้งแต่เช้าเลยท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เวลาสองโมงกว่าแล้วนะคะ ก็คือรีบไปรีบมาค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมนะคะ เลขพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ เลขพ่อปู่ศรีสุโธที่ท่านได้บอกไว้ว่าอ่าเลขเข้างวดนี้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนทุกนามนะคะ ช่วยกันที่ท่านอยากได้ก็มีรูปพ่อปู่รูปเหมือนรูปหล่อรูปเหมือนพ่อปู่สวงนะคะ แล้วก็วันที่วันพฤหัสหลังจากเลขออกไม่รู้ว่าวันพฤหัสมันไปตรงกับวันอะไรนะคะ สาวดำไม่ได้ทราบเดี๋ยวนะวันวันนี้มันวันวันนี้วันวันวันนี้วันเสาร์สิบสี่สิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดอ่าวันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสนะคะเลขออกวันจันทร์เนาะเลขออกวันจันทร์วันที่วันที่สิบหกวันจันทร์โอ้ต้องเป็นต้องเป็นพฤหัสที่สองเนาะก็พ่อปู่ศรีสุโธท่านจะได้ทำพิธีอ่าถวายไก่ให้กับพ่อปู่สวงเทวดาเดินดินนะคะ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาสาวดำนะคะ ก็พร้อมทั้งลูกบุญธรรมนะคะ ก็ได้ถวายไก่ให้แก่พ่อปู่ศรีสุโธอนันตนาคราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่บอสท่านบอกว่าให้ฉลองใหญ่เลยก็คือวันพฤหัสหลังจากหวยออกนะคะ จะพฤหัสไหนนั้นก็แล้วแต่ท่านจะสั่งมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือจะได้รูปหล่อเหมือนพ่อปู่ สวงเทวดาเดินดินค่ะ อ่าหลายๆท่านก็เห็นแล้วเนาะแต่ว่าสาวดำ ก็ไม่ได้ถ่ายลงคลิปนะคะเพราะว่าวิ่งงานคนเดียวค่ะวิ่งทุกสิ่งทุกอย่างซื้อโน่นซื้อนี่จัดโน่นจัดนี่ กว่าจะแล้วเสร็จบ่ายสามโมงก็สลบสลายเลยท่านผู้ชม นะคะ ก็ตั้งใจว่าไปถ่ายวันถ่ายทำวันที่บวงสรวงใหญ่ นะคะที่มีนางรำมีเครื่องเสียงมีอะไรพร้อมนะคะ เมื่อวันก่อนนั้นก็ได้ทำพิธี นะคะอัญเชิญพ่อปู่ไก่ขึ้นแท่น แล้วก็ถวายพ่อปู่ศรีสุโธนะคะพ่อปู่สามแปดแปด พร้อมทั้งสาวดำนะคะตามลูกศิษย์ลูกหาก็ได้ถวาย ให้พ่อปู่ศรีสุโธหลังจากเลขออกก็จะเป็นพิธีอันใหญ่อันยิ่งใหญ่เพื่อที่จะถวายถวายไก่พ่อปู่ศรีสุโธนะคะท่านจะถวายไก่ให้กับพ่อปู่สวง นะคะ แล้วก็ตัวเลขที่ท่านบอกนะคะ เลขในสวนธรรมนะคะเลขแม่ย่าไพรีศูนย์หกเจ็ด แล้วก็ศูนย์สามแปดนะคะ อ่ะศูนย์หกเจ็ดแล้วก็ศูนย์สามแปด เอ๊ะใช่หรือเปล่า ศูนย์หกเจ็ดศูนย์สามแปด ค่ะเลขล่างสามเก้านะคะเลขพ่อปู่ศรีสุโธแปดสองห้าเลขล่าง สี่อ่ะแปดสี่ค่ะ ก็มันอาจจะขึ้นบนบนลงล่างอะไรก็ได้เนาะแล้วแต่ดวงบุญวาสนาของเรานะคะสาวดำก็เลยมาย้ำ เอฟ ซี ของสาวดำอีกครั้งหนึ่งค่ะกลัวว่าท่านจะลืมนะคะ สาวดำก็มาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะท่านผู้ชมมาตั้งแต่หกโมงค่ะ นะคะก็ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงขอนแก่นแล้วนะคะ ทีนี้สาวดำก็ ย้ำตัวเลขนะคะของน้องหนามเตยนะคะ ตัวเลขน้องหนามเตยนะคะที่เขาเขียนให้ศูนย์แปดสองนั่นเขียนเป็นฮานอย ก็เขาคุยไว้แล้วแต่สาวดำลืมเองค่ะวันนั้นเพราะว่ากำลังอัด สาวดำกำลังอัดคลิปหวยใหญ่อยู่พอดี น้องเขาเคาะประตูเข้ามาก็เขาก็เขียนเลขให้ เขาบอกว่าเขาฝันดีเขาเขียนเลขให้ ศูนย์แปดสอง แล้วก็อะไรอีกอะเลขล่างอะไรสาวดำจำไม่ได้หรือหรือให้เฉพาะศูนย์แปดสองน้องน้องหนามเตย เขาบอกพอหวยออกเขาก็รีบมาหาคุณยายเลยเขาจะมาเอารางวัล สาวดำก็ลืมลืมสนิทเลยท่านผู้ชมเลขก็ออกศูนย์แปดสองแล้วก็ยังออกแปดศูนย์สองอีกออกสามตัวตรง นะคะสองสองรอบเลยนะคะน้องของน้องฟ้าใสก็เข้าน้องฟ้าใสก็เข้าค่ะฮานอย วันก่อนนั้นสาวดำไปเจอก็ เอาขึ้นรถมาเล่นกับสาวดำเขาเขียนให้ของน้องหนามเตยเขียนให้ อะไรเจ็ดเก้าเจ็ดหรือนะเนาะสาวดำอ๋อนี่ค่ะ เขาเขียนให้เจ็ดเก้าเจ็ดเลขล่างสามศูนย์ค่ะน้องหนามเตยเขียนให้นะคะ นี่ค่ะ ของน้องหนามเตยเขียนให้นะคะท่านผู้ชม อย่าลืมนะคะ สาวสาวดำอ๋อสาวดำก็มานึกได้เสื้อที่น้องหนามเตยใส่วันนั้นศูนย์หกเจ็ดค่ะ สาวดำยังนึกเลยว่าจะถามเขาอยู่ว่าไอ้ที่เขาใส่นั้นเสื้ออะไร เสื้อเสื้อโรงเรียนน่ะเสื้อเสื้ออะไรเนี่ยคือเป็นเสื้อกีฬาหรือเสื้ออะไร แล้ว แล้วเขาใส่มาน่ะก็เป็นศูนย์หกเจ็ดนะคะท่านผู้ชมย้อนไปดูได้นะคะของเมื่อวันก่อนเนี่ยนะอันนี้คือเขาให้อันนี้เขาบอกแล้วว่าเขาให้หวยใหญ่นะ จ้ะอันนี้น้องหนามเตยให้หวยใหญ่ค่ะท่านผู้ชมแคปเอาไว้เลยนะคะ นะคะแคปไว้เลยค่ะนี่นี่น้องหนามเตยให้หวยใหญ่นะคะ ทีนี้ของน้องฟ้าใสนี่ ของน้องฟ้าใสเขาก็เขียนให้เหมือนกันค่ะ ว่า <coughs> ของน้องฟ้าใสเนี่ยนะคะเขียนเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม เขาให้เลขล่างเขาให้สองสาม ให้สองสามแต่ว่าเลขบนน่ะนะคะเขาเขียนให้สี่ห้าศูนย์แต่เขาเขียนแบบนี้แหละค่ะแต่เขาเป็นคนอ่านให้ฟังเนี่ยอันนี้ของน้องฟ้าใสนะคะ น้องฟ้าใสให้บนสี่ห้าศูนย์เลขล่างให้สองสามค่ะน้องฟ้าใสค่ะท่านผู้ชมนะคะ อ่าวันนั้นเขาให้ฮานอยเอ่อ หกเจ็ดตัวกับเข้าสามตัวนะคะแปด อ่า แปดศูนย์สองนะคะเขาให้เขาเขียนให้แปดศูนย์สอง น้องหนามเตยเขาเขียนตัวเดียวเลยค่ะ ศูนย์แปดสองออกตรงๆเลยศูนย์แปดสองนะคะทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นอันนี้เขาบอกว่าเขาให้หวยใหญ่ค่ะ เออนะคะเขาให้หวยใหญ่ก็แต่สาวดำก็มาเน้นท่านนะคะ เลขพ่อปู่ศรีสุโธท่านให้แปดสองห้านะคะ แปดสองห้าท่านผู้ชม นะคะอย่าลืมนะคะที่ท่านอยากได้ก็คืออยากได้รูปเหมือนพ่อปู่สวงเทวดาเดินดินนะคะ อ่าก็รับปากก็จัดให้ท่านขอให้ เอฟ ซี ถูกขอให้ถูก ขอให้มีโชคมีลาภขอให้ถูกขอให้ถูกเบอร์กันทุกคนนะคะ ก็ก็จะได้ เอ่อทำบุญทำบุญทำ สร้างคุณงามความดีทำบุญร่วมกันเนาะถ้าทำสถานที่ สวดมนต์สถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ เพราะว่าสาวดำก็ทำ อ่าตามตามแรงศรัทธาตามแรงเงินเนาะก็ค่อยๆทำไปทีละเล็กละน้อยค่ะ ไม่มีตอนนี้ก็มี อ่า พื้น พื้นศาลาก็พื้นกระท่อมศาลาปูกระเบื้องหมดแล้วนะคะ อัญเชิญพ่อปู่ไก่เจ้า อัญเชิญพ่อปู่ไก่ พ่อพ่อปู่พญาไก่เรียกเงินนะคะ พ่อปู่พญาไก่เรียกเงินค่ะแล้วก็พ่อปู่พญาไก่เรียกทองนะคะ ก็สาวดำไปให้เขาเขียนชื่อให้แล้ว บอกบอกด้วยนะเออจะเอาข้าวโป่งข้าวโป่งนี้เดี๋ยวแล้ว
ยี่สิบบาท
อืม
เขาเขาเขา
ข้าวโป่งข้าวโป่งจ้ะ เท่าไหร่คะน่ะเท่าไหร่ เอาสามอันห้าสิบวะ
เออเออเออไป
อืม
กลับมาก็เอา กลับมาใหม่
สาวดำเรียกไอ้ชอบอันนี้ค่ะ <laughs> ที่ว่าเคยเอากับเขาค่ะทุกครั้งเขาก็สามพันห้าสิบพอดีเขาไม่รู้ว่าเป็นสาวดำซื้อแล้วก็สาวดำซื้อประจำนะคะ ตรงเนี้ย ของเขาอร่อยนะคะ อืม ค่ะก็อย่าลืมนะคะตัวเลขของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะเย็นเน้นย้ำ ท่านเน้นให้เลยนะคะแต่ว่าท่านขอรูปเหมือน พ่อปู่สวงเทวดาเดินดินค่ะ ซึ่งท่านจะมีพิธีบวงสรวงวันพฤหัส หลังจากเลขออกคงจะเป็นพฤหัสที่สองนะคะ พฤหัสที่หนึ่งคงไม่ทันนะคะก็คือ อ่าเลขออกวันจันทร์ที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้านะก็เป็นเป็นวันโอ้วันดีเนาะสิบเก้าวันพฤหัสนะเนาะ แต่ก็ต้องแล้วแต่นะคะเราแล้วแต่พ่อปู่ศรีสุโธท่านจะออกคำสั่งมาเนาะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะอย่าลืมนะคะ บุญภาวาสนาของเราเคยสร้างบุญสร้างกุศลไว้เราก็จะได้ตามนั้นนะคะ อ่าเราก็จะได้บุญเราก็จะมีโชคมีลาภด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ สาวดำก็ มีหน้าที่สวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติธรรมค่ะ เดินจงกรมนั่งสมาธิจะวันละน้อยละมากก็ได้แต่ต้องทำทุกวันนะคะ ตามคำสั่งพ่อปู่ศรีสุโธไม่ว่าจะไปไหนก็ช่างอยู่ไหนก็ช่าง ไม่ให้ขาดสวดมนต์ไม่ให้ขาดเดินจงกรมนั่งสมาธินะคะ แล้วก็ ตอนนี้สาวดำก็จะมีสวดมนต์พระหุงมหากานะคะ แล้วก็บทสวดมหาจักรพรรดินะคะแล้วก็ชินบัญชรนะคะ แล้วก็ นพเคราะห์นะคะแล้วก็คาถา คาถาเงินล้านนะคะ แล้วก็ อันนั้นจะสาวดำจำชื่อไม่ได้นะคะก็ทำอยู่ประจำค่ะท่านผู้ชม นะคะ เราทุกคนค่ะสร้างคุณงามความดีนะคะจนกว่าชีวิตนี้จะหาไม่นะคะขอทุกๆท่านโชคดีจ้า